สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Gypsy by Kru Ai Pick a Card เลือกไพ่หาคำตอบได้ด้วยตัวของคุณเองในหัวข้อใครกันนะที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ วันนี้มี 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ชื่นชอบกองไหนเลือกกองนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังคำตอบพร้อมกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาทำนายดวงเลือกไพ่หาคำตอบกันในหัวข้อใครกันนะคะที่ กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงเวลานี้ การทำนายดวงของเรานะคะ เป็นการทำนายดวงแบบ general reading นะคะ อาจจะมีที่ตรงหรือไม่ตรงยังไงเพื่อนๆลองรับฟังกันดูก่อนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหนังสือเล่มเล็กกองแรกนะคะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนิดนึงเนาะ ใครกันที่กำลังจะเข้ามาหาคุณค่ะ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตวางไพ่ก่อน พลังงานชัดมากๆเลย กลับมาอีกแล้วเหรอ พลังงานตรงนี้ครูไอสัมผัสได้นะคะ ถึง คนที่จะเข้ามาเนี่ยก็เป็นคนที่ เคยทำร้ายคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยออกมาบอกว่าคุณต้องรักตัวเอง คุณเคยหันหลังให้เขาแล้วมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ ไม่สามารถลืมเขาได้อ่ะ คนคนนี้ไปไปมามานะคะ คนคนนี้ก็ไปไปมามา บางครั้งเนี่ยในการกลับมาคุณก็ใจอ่อนนะคะ ดังนั้นกลุ่มแรกเนี่ย ควายเห็นพลังงานของคนที่เคยทำร้ายจิตใจของคุณ คนที่ทำให้คุณรักมากนะคะ เขาคนนี้กำลังจะกลับเข้ามา กลับเข้ามาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยววายดูเพิ่มเติมให้ กลับเข้ามาแล้วเป็นอย่างไร ดีไหม กลับเข้ามาดีไหมนะคะ 9 ดาบ แล้วก็มี 9 ถ้วย โอ้ Chariot คือคุณกับเขามันตัดกันไม่ขาดจริงๆนะคะ สำหรับความรู้สึกที่รับรู้ได้ จริงๆแล้วการที่ไม่มีเขาอ่ะ คุณก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ควายมองว่าคุณก็รักเขาเหมือนกัน คือใจของคุณน่ะรอเขา แล้วก็เหมือนไอ้การที่รอคอยเขาอ่ะ มันดึงดูดไง มันเหมือนแรงดึงดูดให้คนคนนั้นเน่ยเข้ามาในชีวิตคุณอีกรอบ ดังนั้นคุณทำสำเร็จนะคะ ต้องบอกว่าการทำนายดวงของเราเป็น general เป็นแบบกว้างๆเลยนะคะ ดังนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ตรง แต่กองหนึ่งอะถ้าคุณเห็นพลังงานไพ่สีเทาสีดำสีออกหม่นๆแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่ามันเป็นพลังงานของรักซ้ำซ้อน รักซึมเศร้า รักฝังใจ รักลึกซึ้งนะคะ ดังนั้น Angel นะคะถ้าคุณเลือกสีชมพูนะคะ เป็นการบอกว่า วาระของบุญและกรรมของคุณยังไม่หมดกันนะคะ มันก็มีโอกาสที่คุณกับเขาจะโคจรมาเจอกัน มันเป็นเรื่องปกตินะคะ มันเป็นเรื่องปกติอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ คุณจะได้ปรับความเข้าใจกัน อะไรที่ เคยมีปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ อะไรที่เคยมีปัญหาซึ่งกันและกัน คุณจะปรับความเข้าใจกัน ต่อไปนี้นะ ความสัมพันธ์ดีไหมควายว่าดี เพราะว่า commitment คือใบสุดท้ายนะคะ วันนี้จะใช้ matching กัน Oracle card กับ Tarot card commitment คือใบสุดท้าย คือ กองนี้มันชัดจนแบบว่าเข้าใจเลยอะกลุ่มพลังงานของ คนที่คุณรักอยู่ เป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละ ไม่ใช่อดีตชาตินะ อดีตปัจจุบันนี้แหละ เป็นคนที่คุณดึงดูดเขา เขาก็อยากที่จะเข้ามาหาคุณ ไอ้พลังดึงดูดตรงนี้อ่ะ แล้วมันเกิดขึ้นจริงนะคะ ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเลยนะคะ ใครที่มาฟัง อุ้ยทำไมคนเก่าอีกแล้ว โอ้โห ควายก็ต้องขออ่านตามหน้าไพ่นะคะ ดังนั้นถ้าไม่รับพลังงานคนเก่า อยู่ที่จิตฟรีวิวจิตอิสระของคุณนะคะ อาจจะหยุดพอสแล้วก็ไปฟังอีก2กองที่เหลือได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ตัดกันไม่ขาด คุณตัดกันไม่ขาด ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นลักษณะแบบไหน Karma Relationship คู่กรรมและคู่บุญนะคะ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งนะ ไพ่ใบสุดท้ายดีตลอด Commitment the world นะคะ ตอนต้นน่ะ มันอุปสรรคเยอะ มันขรุขระนะคะ แต่คุณฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ทุกอย่างมันโฟลว์หมด อันนี้เป็นกำลังใจให้เลยนะคะ ใครที่ โอ้โห ดึงดูดคนเก่า แล้วคุณมาเลือกกองแรกอะ ต้องถือว่าสำเร็จแล้วนะ คุณสามารถดึงดูดให้เขาแบบกลับมาได้ เขาจะเข้ามาง้อคุณเอง คุณไม่ต้องทำอะไร เขาจะเข้ามาง้อคุณเองนะคะ เขาจะเข้ามาให้ความรักกับคุณเอง สุดท้าย คุณและเขา อาจจะได้ เลื่อนสถานะจริงๆนะคะ เพราะมีเกณฑ์การเฉลิมฉลอง คอมมิตเมนต์ ผูกมัด ถ้าคุณเป็นแค่แฟนกัน การกลับมาครั้งนี้มีการมั่นหมาย กระเถิบถึงขั้นเซเลบรตแต่งงานได้ มันเชนจ์สถานะ มันเปลี่ยนสถานะจริงๆนะ จากแต่ก่อนคุณเป็นแค่แฟน หรือคนคุย แต่การ กลับมาในครั้งนี้ สถานะของคุณมันเปลี่ยนไปนะคะ มันมีการเปลี่ยนและ ผูกมัดกันมากขึ้นนะ คุณเป็นโชคชะตาของกันและกัน จะหนีก็ไม่พ้นหรอกค่ะ เห็นไหม เส้นของคุณหรือว่าด้ายแดงของคุณนี่ผูกกันมายาวนานเหลือเกิน คุณเป็นคู่กัน แต่เป็นต้องบอกว่าตอนแรกอะ The Lover ขึ้นอีกแล้ว เห็นไหม หูไพ่คุณสวยมากนะคะ The Lover ขึ้นเนี่ยต้องบอกว่า คล้ายๆกับ คุณกับเขาผูกพันกันมาหลายภพหลายชาตินะคะ แล้วก็ด้ายแดงแห่งรักนะคะ ได้ผูกกันไว้ให้คุณและเขาหากันจนเจอ ถึงแม้จะมีอุปสรรคมากมายสักเพียงใดนะคะ คุณและเขาก็จะฟันฝ่าอุปสรรคผ่านพ้นไปได้ โอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะ อินเทนส์พอสมควรนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอดูคำแนะนำ ขอใช้เป็น อีกหนึ่งสำรับนะคะ Indigo Angel นะคะ เดี๋ยวขอดูคำแนะนำให้เรื่องความรักของคุณ ในปัจจุบันนี้ กองนี้ชัดไม่มีคนใหม่เลย มีแต่พลังงานเก่าๆเข้ามาทักทายนะคะ มีแต่พลังงานเก่าๆเข้ามาทักทาย แต่ถ้าใคร ตั้งจิตตั้งใจ ยึดมั่นถือมั่นกับพลังงานเก่า คุณมาเลือกกองที่หนึ่งคุณดึงดูดจริงๆนะคะ คำแนะนำก็คืออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลา สิ่งที่คุณสามารถทำได้นะคะ ก็คือค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจอย่าใจร้อนนะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำไป การที่เขาคนนั้นกลับเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว คุณเป็นคู่กันนะคะ คุณเป็นคู่กันทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ หนีห่างกันไปไม่ได้เลย จะได้รับการเยียวยาแก้ไข การให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ มันเหมือนกับ Twin Flame Energy ได้นะคะ Twin Flame Energy มันเป็นในลักษณะของ อยู่ในช่วงของการพลัดพราก แล้วก็ในห่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณแบบ ได้แสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับมา รียูเนียนกัน ได้กลับมารักกันนะคะ สิ่งสำคัญเลย ขอให้คุณได้เปิดใจนะคะ แล้วก็ลองมองดู ลองเปิดโอกาส เปิดใจ แล้วก็ถ้ายังรักอยู่ ก็ลองให้คุณทั้งคู่นะคะ ได้มีเป้าหมายร่วมกัน ถ้าคุณอธิษฐานอะไรไว้เกี่ยวกับคู่ของคุณ คำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริง สิ่งสำคัญเลยนะคะ คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธา และนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ กองที่1ในหัวข้อใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ในเร็วๆนี้นะคะ โอเค ขอบพระคุณมากๆเลยนะสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟัง ถ้าชื่นชอบการทำนาย Pick a Card นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อยากให้ทำหัวข้ออะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับท่านใดสนใจอยากดวงส่วนตัวสั่งซื้อด้ายแดงหรือว่าลิปเสริมพลังงานเมตตามหานิยมก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกลุ่มที่2ใครกันนะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ เร็วๆนี้ ใครกันนะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้กลุ่มที่2นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ทำ time stamp ให้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมไปกดขอบคุณที่เขาทำ time stamp ให้เราด้วยนะคะ การทำนายดวงของเราเป็นการทำนายดวงแบบ general reading อาจจะมีที่ตรงกับดวงของคุณ หรือไม่ตรงกับดวงของคุณ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ เปิดใจ ลองรับฟังดู กลุ่ม2อธิษฐานจิตได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากไพ่ Oracle Card นะคะ กลุ่มที่2ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ <laughs> The Devil Destiny กลุ่มนี้คึกคัก Unconditional Love นะคะ Unconditional Love Broken Inside The Devil Destiny กลุ่มนี้หลากหลายนะคะ หลากหลายต้องบอกว่ากลุ่มที่2เหมือนช่วงเวลานี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ คุณรักตัวเอง มากๆ คุณไม่อยากมีแฟนนะคะ ใครที่รู้สึกแบบนี้นะ แล้วคุณมาเลือกกลุ่มที่2ความรู้สึกอารมณ์ของคุณเป็นแบบนี้ นี่คือกลุ่มของคุณ เหมือนไพ่สื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันก่อน กลุ่มนี้ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรัก แล้วก็ไม่ได้แบบ อยากจะมีแฟนสักเท่าไหร่นะคะ อยู่กับตัวเองมีความสุขมาก อยู่กับเพื่อนมีความสุขมาก มันอาจจะเป็นเพราะว่าเคยรักมาแล้ว เคยช้ำมาแล้ว แล้วก็รู้สึกอย่างไรนะคะ ถ้าความรักมันไม่ดี ไม่รู้จะมีทำไม อะไรประมาณแบบนี้ แต่ที่คุณแบบเปิดเข้ามาฟังอ่ะ มันอาจจะฟังแบบลองดูอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อน กลุ่มนี้เนี่ย มีคนเข้ามา เยอะ นะคะ The Devil นี่ต้องบอกพวกคนที่แบบว่า นิสัยเจ้าชู้หน่อยๆนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ชอบคุณ แล้วมาโกหกไม่มีแฟนก็ระวังนิดนึงนะคะ และที่สำคัญหนึ่งในนั้นจะมี Destiny นะคะ เป็นแบบ คนใหม่ที่เป็น คู่ที่มีศีลเสมอกันกับคุณเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรักที่ไร้เงื่อนไขจริงๆ ช่วงนี้อ่ะ เวลาที่คุณไม่ต้องการความรัก ความรักกระโจนเข้าหาคุณนะคะ พลังงานตรงนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานของ คนใหม่ แต่คนใหม่ที่เข้ามาจะต้องดูให้ดี มีทั้งของแท้ของเทียม ของแท้ก็คือคู่ที่ศีลเสมอกันกับคุณ ของเทียมก็คือคนที่มีแฟนมีภรรยาอยู่แล้ว มีสามีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มายุ่งกับคุณ ดังนั้นคุณจะต้องแบบ ค่อยๆดูไปนะคะ กองนี้ไม่เหงานะ ขนาดอยู่เฉยๆก็มีคนมาขายขนมจีบนะคะ ก็ต้องดูให้ดีด้วย เพราะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่แค่นั่งเฉยๆเหมือนภาพเลยค่ะ แค่นั่งเฉยๆก็ดูแบบดูมีเสน่ห์แล้วอะ คนก็อยากจะเข้ามา แต่ตัวคุณยังดีนะคะ คุณค่อนข้างจะปิดใจตัวเอง ก็ดูให้ดีนะคะ บางครั้งเนี่ย ตัวหลอกมักจะมาในคราบความเอาอกเอาใจ อย่าเพิ่งดีใจไปกับการ take action ของเขา หรืออย่าเพิ่งดีใจกับคำพูดของเขานะคะ ดูไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะหา destiny หรือว่าโชคชะตาของคุณเจอ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้เจอความรักที่แท้จริงด้วย ทำให้คุณเปิดใจได้ เพราะก่อนหน้านี้คุณอาจจะปิดใจนะคะ คิดว่าไม่น่าจะเจอความรักที่ดีแล้วนะคะ แต่ต้องบอกว่ากลุ่ม2เนี่ย คุณจะได้เจอกับ คนใหม่ๆนะคะ เข้ามาทักทาย เข้ามาพูดคุย หนึ่งในนั้น มีโอกาสเป็น เนื้อคู่ของคุณสูงมาก มีโอกาสเป็น คู่แท้ของคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ กลุ่มที่2เรามาดูกันต่อนะคะ ใครกันที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ใครกันที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ โอเค <laughs> ไพ่สวยอ่ะ คือต้องบอกงี้ก่อนว่าแบบ มันเป็นจังหวะที่มีคนพร้อมเสนออ่ะ คือเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์มากนะคะ มีคนเข้ามาชีวิตมีสีสันมากขึ้นนะคะ คุณพยายามปิดใจแล้ว แต่ปิดไม่ได้หรอก เพราะว่าหนึ่งในนั้นนะคะ จะมีคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรง กลับไปเป็น 14 หรือว่า 24 อีกครั้งนะคะ คุณจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง คุณจะมีความรู้สึก puppy love คุณจะมีความรู้สึกว่าแบบหัวใจของคุณมันเต้นแรงจังเลยอะต่อให้คุณจะปิดหัวใจนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ต่อให้คุณจะแบบไม่เอาแล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันกลัวความรัก ฉันกลัวว่าจะต้องอกหัก แต่ไม่ทันแล้วค่ะ แต่ดูให้ดีนะ Devil ขึ้น Devil ขึ้นนี่คือเป็นปัญหานะ โอ้ บางคนนี่พูดหวาน พูดดี take care ให้เวลาเอาอกเอาใจนะคะ แต่เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว เราอาจจะเลือกผิด คุณต้องเลือกให้ดี กลุ่มนี้มีโอกาสเจอรักแท้สูงมาก กลุ่มนี้มีโอกาสเจอ Destiny โชคชะตา รักแท้ รักไร้เงื่อนไขนะคะ เข้ามาในจังหวะเวลาที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงนี้แหละ เป็นช่วงที่คุณรักตัวเองนะคะ การรักตัวเองเนี่ยมันดึงดูดพลังงานดีๆเยอะแยะมากมายนะคะ และเขาก็เข้ามาจริงๆ ชีวิตของคุณจากที่ไม่มีสีสันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณมันจะมีสีสันมากขึ้น คุณต้านทานไม่อยู่หรอกนะคะ มันจะมีความรู้สึก ก็โอเคนะ มีโอกาสได้เลือกก็เลือกไปนะคะ <laughs> ในเมื่อเราได้มีโอกาสได้เลือกก็ค่อยๆเลือกนะคะ คุณจะได้เจอ ของดีแน่นอนนะคะ แย่งกันเหรอ มีคนอยากแย่งคุณเนี่ย แต่คุณจะมอบหัวใจให้กับคนที่ เหมาะสม คือครูมองว่ากลุ่มนี้ครูไม่ห่วงนะ คุณฉลาด คุณมีประสบการณ์ เห็นไหม คุณมีประสบการณ์แบบรุนแรงในเรื่องของความรักมาก่อน โอเค การที่มีคนเข้ามาคุณโสดไม่ผิดที่จะเปิดใจคุยนะคะ แล้วคุณก็เข้มแข็งมากพอ คุณมองคนออก คุณมองคนขาดนะคะ ว่าแบบคนนี้เข้ามาเพราะผลประโยชน์ คนนี้เข้ามาเพราะความรักที่แท้จริงหรือเปล่า ดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้อะค่ะ มันเหมือนกับการที่คุณปล่อยให้ทุกอย่างโฟลว์แล้วคุณก็มองว่า คนไหนดีและคุณ เข้ากันได้มากที่สุด แต่เชื่อเหอะ คุณฉลาดนะคะ คุณจะเลือกคนที่ถูกต้องถูกใจได้อย่างแน่นอน ห่วงความโสดมากๆ แต่ในขณะที่ห่วงความโสด ความรักก็ คิวปิดนะคะ ก็จะแผงสอน ปักอกปักใจนะคะ ให้เข้ามาในชีวิตของคุณ แบบรวดเร็ว ว้าว เดวิล 2 ใบขึ้นมาตกใจมากเลย <laughs> โอ้ จริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้นะคะ คือครูไอเคยทำคลิปแล้วภาพก็ อะไรแบบเนี้ยเขาจำกัด กันดูมองเห็นนะคะ เหมือนคลิปสิ่งดีๆ แล้วก็จำกัด ซึ่งภาพอะค่ะ ไพ่ทาโร่ของเราก็จะแบบนี้ใช่ไหม ดังนั้นเพื่อไม่ให้แบบ YouTube จำกัดการมองเห็นนะคะ ก็เลยจะต้องพยายามเป็นภาพที่ไม่เปลือยนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอบทสรุปกันนิดหนึ่งนะคะ ขอบทสรุปเพื่อนๆกลุ่มนี้นิดหนึ่ง อย่ากลัวนะคะ คุณมีคู่ <laughs> คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณจะได้เจอคนที่ดีแล้วแหละนะคะ แน่นอนเขาคนนี้นอกจากจะเป็นแฟนที่ดี ยังเป็นเพื่อนของคุณที่ดี เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแล้ว ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ ก็แฮปปี้มีความสุขสำหรับกลุ่มที่2นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัว หรือว่าสอบถามลิปสายมูนะคะ หรือว่าด้ายแดงนำโชคก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai เช่นเดิม ใครกันที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณช่วงนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ขอบคุณสำหรับ Time Stamp คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปกดไลค์นะคะ ให้กำลังใจเพื่อนๆที่ทำ Time Stamp ให้เราด้วย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานมาดูกันว่าในกลุ่มที่ 3 ใครกันที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ อ้าว ทำไมดูเหงาเหงา พลังงานสีน้ำตาลแบบนี้ไม่สดใสเอาซะเลยนะคะ คือพลังงานแบบนี้เนี่ยเป็นพลังงานของความรู้สึก ที่ยังติดอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ มีการเปิดใจ มี passion แต่ขนาดเปิดใจแล้วก็ยังฝังจิตฝังใจอยู่ คนคนนี้ที่มีการกู๊ดบายกันค่ะ เนี่ยกลุ่ม3อย่างที่ครูไอบอกเลยนะคะ มีอะไรอีก โอ้ เขาเป็น soulmate ของคุณด้วยอ่ะ สุดท้ายคุณจะได้กลับมาคืนดีกันหรอ ความจริงก็คือคุณเป็นคู่กัน เลิกกันไปยังไงก็ยังรักกัน แอบมองแอบส่องกัน โอ้ กองนี้ชัดนะ โอ้ กองนี้ชัดนะ ครูไอบอกก่อนว่า ขอพูดตามไพ่อาจจะมีที่ตรงหรือไม่ตรงอยู่แล้ว เป็นการทำนายดวงโดยทั่วไป แต่เราต้องพูดตามสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากสื่อสารนะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย แน่นอนอะ เป็นคนที่ คุณรักมาก ลืมไม่ลง พยายามลืมแล้วแต่ก็ลืมไม่ลงนะคะ พยายามลืมแล้วแต่ก็ลืมไม่ลง บางครั้งคุณมีความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะ ตอนเลิกกับเขาไปอ่ะ เขาเลิกกับคุณไป เขาก็ไปมีความสัมพันธ์กับคนใหม่ แต่ไปแต่ตัวแต่ใจยังมีคุณอยู่ คุณดูสิ นั้นถามตัวเองว่า คุณกำลังนึกถึงคนแบบนี้อยู่ไหมคะ ในตอนนี้ขออนุญาตจัดกล้องนิดนึงทำไมเอียงๆอ่ะ อ๋อ เอียงไปมากเลยอ่ะ คุณกำลังนึกถึงคนเก่าที่ลืมไม่ได้ ลืมไม่ลง แล้วมีความรู้สึกว่าเขาเป็น soulmate คุณไหมคะ ถามความรู้สึกก่อนเนาะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า โห คนนี้มันยากเย็นจังเลย เขา เขาก็ไม่นิสัยไม่ค่อยดีนะคะ ตอนคบกับคุณ ใจร้าย หลอกลวงคุณ แต่พอเลิกกันไป ทำไมมันโหยหาอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นมาแบบนี้หมดนะคะ บางคนอาจจะกลับมาคบกัน หลายรอบแล้ว ตัดไม่ขาดนะคะ หรือบางคนแบบเลิกกันไปก็มีแฟนใหม่ แต่ในใจของทั้งคู่อ่ะ มัน passion มันแรงมากอ่ะ ต่อให้มีความรักครั้งใหม่ คุณก็ยังเก็บซ่อนกันและกันไว้ ในส่วนลึกของหัวใจ แบบไม่ให้ใครรู้ด้วยนะคะ ความจริงมันก็คือความจริงมันยังข้ามอ่ะ ว่าคุณยังรักกันอยู่อ่ะ กลุ่ม3คนนี้แหละจะเข้ามาค่ะ และถามว่าเข้ามาเนี่ย ดีไหมดีอยู่แล้วแหละนะคะ เพราะว่าไพ่ก็ออกมาบอกแล้วนะคะ หลังจากผ่านพ้น เรื่องราวต่างๆ ตอนจบ คุณจะมีความสุข นะคะ คุณจะมีความสุข เพราะว่า feeling ของคุณอ่ะ มันมีแรงปรารถนาซึ่งกันและกันแบบเยอะมากนะคะ 5เหรียญ Queen Sword อัศวินเหรียญ Wheel of Fortune ก็เป็นโชคชะตานะคะ มันลืมไม่ได้ แล้วก็ มันเรียกร้องซึ่งกันและกัน ความรักของคุณอะ calling ซึ่งกันและกัน ยังเต็มเปี่ยมเสมอ เวลาไม่สามารถทำให้ความรู้สึก ลดลงไปได้เลย ในระหว่างที่ห่างกัน คุณกับเขาเนี่ยใจใกล้กันมากๆนะ แล้วก็อุปสรรคต่างๆเยอะมาก สุดท้าย ตอนจบ คุณจะได้ สมหวังนะคะ กับคนคนนี้ เพราะมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทุรักทุเร เพราะคุณเป็นโซเมทกันนะคะ แน่นอน The Lover ใบสุดท้าย แน่นอน กลุ่มนี้ก็เป็นพลังงานเก่าๆอีกแล้ว <laughs> ไม่จบ แต่กลุ่มนี้แบบ เลิกกันหลายรอบมากนะคะ สุดท้ายก็คือ ไม่จบอ่ะ ก็วนเวียนเข้ามา พยายามจะดูว่าแบบ มี energy ใหม่บ้างไหม ก็ยังไม่มีนะคะ ก็เป็นพลังงานของคนที่คุณยังรู้สึกอยู่ ทั้งคู่เลย เป็นพลังงานเก่าๆนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอก เดี๋ยวดูให้มีคนใหม่ๆบ้างไหมอ่ะ ขอดูให้เลยอ่ะแล้วมีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมในช่วงนี้อ่ะ นะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหม เงียบจังเลย Hierophant Devil คนใหม่เข้ามามีนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ มีพันธะอยู่แล้วไม่โสด เป็นแนวมิตรแนวเพื่อนซะมากกว่า มีแบบเล่นๆ คุยเล่นๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาอาจจะ เข้ามาคุยกับคุณ แล้วคุณก็รู้แล้วว่าแบบเขา มีคนของเขาอยู่แล้ว คุณก็เลยแบบ อ้าว มาคุยกับฉันทำไม อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นในลักษณะที่ ไม่ค่อยตรงสเปคคุณ แล้วก็ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ คุณเลยผลักไสออก แต่คนเก่าๆที่เข้ามาน่ะ คือการเข้ามาครั้งนี้มันมาด้วยความจริงใจอะค่ะ <laughs> มันเหมือนกับเข้ามาขอโอกาสอะ แล้วพอคุณ ชั่งน้ำหนักดูอะ ระหว่างคนใหม่ที่เข้ามาคุยเจาะแจ๊ะเล่นๆอะ กับคนเก่าที่เคยทำให้คุณเสียใจแต่กลับมาคราวนี้เนี่ย พฤติกรรมเปลี่ยนไป นะคะ แล้วก็มีอะไรเข้ากันได้ดีกว่า เมื่อเทียบน้ำหนักกันแล้วเนี่ย คุณก็จะให้คะแนนของคนเก่าคุณ เพราะว่าคนใหม่ที่จะเจอในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยเหมาะสมกับคุณสักเท่าไหร่ มีแต่คนแบบมีคู่อยู่แล้วเข้ามาวุ่นวายนะคะ กลุ่มที่3 ขอดูบทสรุปเพิ่มเติมนะคะ จริงๆ ช่วงนี้อะ ไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติเลย ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ ประตูบานใหม่เปิดแล้ว คุณอาจจะกลัวเพราะว่าเขาเคยทำให้คุณเสียใจ แล้วก็มีความโกรธนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องโกรธนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกนางฟ้าเทวดาออกมาบอกว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ปล่อยให้มันเกิด รีแลกซ์เข้าไว้นะคะ ปล่อยวางให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ